สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย เจ็ดแปดเก้า สามเลขนี้ชอบมาบนนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับให้ไว้เป็นเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขห้า ผลนะครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม รางวัลที่หนึ่งออก แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สอง เลขท้ายสองตัวศูนย์ สอง บนนะครับก็จะมีหลักร้อยสิบบนหน่วยบน เลขเก้าเลขเจ็ดเลขสองนะครับก็เป็นเลขสองนะครับที่เข้ามา เลขสองเข้ามาเป็นหลักหน่วยบน สูตรนี้เราก็จะมาใช้กันต่อนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สามเลขนี้ชอบมาบนนะครับ จากสถิตินะครับก็เข้ามาด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด งวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสาม มาดูตัวอย่างกันนะครับ หางวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ผลวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเป็นตัวตั้งรางวัลที่หนึ่งออก สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง เลขท้ายสองตัวสองสอง สองบวกสอง บวกสอง บวกสอง สองบวกสอง สี่ สี่บวกสอง หก หกบวกสองได้แปด นำแปดบวกกับเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เก้า เก้าบวกกับสามคงที่ได้สิบสองนะครับก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขสอง สิบหกธันวาคมแปดเก้าสองนะครับสามเลขนี้ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้าเลขท้ายสองตัวห้าสอง หลักร้อย เลขแปดนะครับมีนะครับตัวนี้นะครับเลขแปด สิบบนเลขเก้าก็มีเหมือนกันนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับออกเลขห้าไม่มีนะครับ วันนี้ก็เข้ามาด้วยกันสองเลขสองหลัก ตัวอย่างงวดต่อไป หาวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้ผลวันที่สิบหกธันวานะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดหกสาม แปดเก้าห้าเลขท้ายสองตัวห้าสอง แปดบวกแปด บวกห้า บวกสอง แปดบวกแปด สิบหก บวกห้า ยี่สิบเอ็ด บวกสองได้ยี่สิบสาม ใช้เลขสาม นำสามนะครับบวกกับศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกกับหนึ่งคงที่สี่ สี่บวกสามคงที่เจ็ด สองมกราคมนะครับสามเลขเป็นสามสี่เจ็ด ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่ง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หกเลขท้ายสองตัวหนึ่งหก ก็เป็นเลขเจ็ดนะครับที่เข้ามาหลักร้อยนะครับ สิบบนเลขศูนย์ไม่มีหน่วยบนเลขหกก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เข้าหนึ่งเลขหนึ่งหลักนะครับงวดนี้ ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้วันที่สองมกราคมเป็นตัวตั้ง เอาที่หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หกเลขท้ายสองตัวหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ด บวกหนึ่งบวกหก เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า บวกหก ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เลขหนึ่งหลักหน่วย นำหนึ่งบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่สอง สองบวกสามคงที่ห้า สิบเจ็ดมกราคมนะครับเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขห้า ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งออก แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สองเลขท้ายสองตัวศูนย์ สอง หลักร้อยเลขเก้าไม่มีสิบบนเลขเจ็ดไม่มี เป็นหน่วยบนนะครับเลขสองนะครับที่เข้ามา ถูกต้องนะครับเลขเดียวหลักเดียวนะครับงวดนี้ มาดูสถิติกันก่อนนะครับก่อนจะไปหาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันที่หนึ่งถึงสิบนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วก็งวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดงวดด้วยกัน งวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สองเลขท้ายสองตัวศูนย์ สอง เก้าบวกเก้า บวกศูนย์ บวกสอง เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบ ก็ใช้เลขศูนย์นะครับหลักหน่วย ศูนย์ไปบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ กุมภาพันธ์นะครับสามเลขก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สี่ สรุปนะครับ สามเลขนี้ชอบมาบนนะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อนได้มาสามเลขเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่ ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ